支持二维码方式绑定，等待连接。
อันนี้นะครับก็ทำการรีเซ็ตเหมือนกันนะครับ
等待连接，重置成功，正在启动，请稍后。
ตัวนี้หมุนแล้วนะครับให้เรากด เพิ่มอุปกรณ์นะครับ กดแบบนี้นะครับ แล้วก็เลือกที่ตัวกล้องนะครับ แล้วก็เลือก ตัวนี้นะครับ iMi นี่นะครับ app name นี่นะครับ026นี่นะครับ
等待连接。
เลือกเป็นตัวนี้นะครับกดเข้าไปนะครับ กดเข้าไปปุ๊บนะครับเรารีเซ็ตแล้วเมื่อกี้นะครับเราก็ติ๊กถูกนะครับถัดไปนะครับ อันนี้เนี่ยเป็น Wi-Fi 2.4 นะครับก็ใส่รหัสผ่านให้เรียบร้อยนะครับเรากดถัดไปนะครับ
支持二维码方式绑定，等待连接。
จากนั้นนะครับให้เอา QR code นี้มาสแกนนะครับ
等待连接，二维码扫描成功，连接中，请稍后。
พอสแกนนะครับ
无线网络连接成功。
มันจะได้ยินเสียงดังตึ้งนะครับแล้วก็ไฟเปลี่ยนเป็นสีฟ้ากระพริบนะครับ เราก็กดถัดไปได้เลยนะครับ รอตัวกล้อง
等待连接，
คอนเน็กกันสักครู่หนึ่งนะครับ
账号绑定成功。
ก็ตัวกล้องเนี่ยคอนเน็กกันเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะเลือกห้องนั่งเล่นนะครับ กดถัดไปนะครับชื่อนะครับ เปลี่ยนเป็น SE นะครับSE
等待连接。
01นะครับเปลี่ยนเป็นชื่อ SE 01นะครับกดถัดไปนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ มันก็จะโหลดเข้ากล้องนะครับ จากนั้นนะครับให้ ระหว่างรอนะครับให้เราเข้าไปที่แอป Mi Home นะครับของ Android นะครับ
等待连接。
เราก็เลือกเป็นเซิร์ฟเวอร์จีนเหมือนกันนะครับ เซิร์ฟเวอร์จีนเหมือนกันนะครับพอเลือกเซิร์ฟเวอร์จีนเสร็จแล้วเนี่ย ให้เรา add เหมือนกันเลยนะครับ กดบวกนะครับ Android เนี่ยมันจะขึ้นมาตรงนี้นะครับแต่ iPhone เนี่ยมันจะไม่ขึ้นอยู่แล้วนะครับเราต้องเลือกตัวกล้องตรงนี้นะครับ Android เนี่ย
等待连接。
ถ้าไม่ขึ้นนะครับให้เรามาเลือกตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ ชื่อของ Android จะเป็นชื่อนี้นะครับ กดเลือกเข้าไปนะครับ ติ๊กถูกนะครับเพราะว่าเรารีเซ็ตไปแล้วนะครับถัดไปนะครับ เลือก Wi-Fi นะครับแล้วก็ใส่รหัส Wi-Fi ให้เรียบร้อยนะครับกดถัดไปนะครับ ระหว่างรอนะครับ
等待连接。
ก็มาเครื่อง iPhone ที่เชื่อมต่อสำเร็จนะครับ เรากดยอมรับนะครับ ตัวเครื่องนี้ก็สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ เครื่องตัวที่1นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราออกมาแล้วกดเข้าใหม่นะครับ เข้าได้ตามปกตินะครับ ต้องเชื่อมต่อเป็นเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับ
等待连接。
อันนี้ก็จะขึ้นให้อัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับ ผมก็ยังไม่อัพนะครับ นี่นะครับ อันนี้เนี่ยลูกค้าเวลากดเข้าไปนะครับ ถ้าเชื่อมต่อเป็นเซิร์ฟเวอร์ไทยเนี่ย มันจะขึ้นว่าไม่สามารถ ใช้งานได้นะครับ เพราะว่าตัวกล้องเนี้ยมันเป็นเวอร์ชันจีนนะครับ มันต้องเชื่อมต่อเซิร์ฟเวอร์เป็นจีนด้วยนะครับ
等待连接。
กล้องตัวที่1นะครับ ผ่านไปแล้วนะครับ ก็เชื่อมต่อได้ปกตินะครับ ก็กล้องตัวที่2นะครับ ให้เรา มาจ่อหน้ากล้องแบบนี้เลยนะครับ
二维码扫描成功，连接中，请稍后。
เจาะหน้ากล้องเสร็จได้ยินเสียงนะครับกดติ๊กถูก
无线网络连接成功。
ถัดไปนะครับ
账号绑定成功。
ตั้งชื่อเป็น SE02 นะครับ ตัว 01 ก็ออกเข้าแอปใหม่ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ตัว 02 นะครับ กดยอมรับนะครับ ยอมรับนะครับ